โอ้ยบีบอย ถือมันดีๆหน่อยดิวะ
โอ้ ปวดหัวชิบหายเลยว่ะ ถ่ายอะไรของมึงก็ไม่รู้
คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันได้ป่าวะ ถ้ามึงเก่งมากนักอะ คราวหน้ามึงก็มาทำเองกันมา
เฮ้ย นายว่าใครอะ
ฮะ
อะไรของนายครับこれは奇跡なのか、もしくは奇跡なのか、わからない。でも、この出来事はすべてを変える。
กูขออะไรอย่างนึงดิ
อืม
เวลามึงเครียดอะ กูอยากให้มึงนึกถึงต้นไม้ จะได้นึกถึงกูบ้าง
พร้อมนะ
ไป กูได้คิงอีกแล้ว
กูรู้นะเว้ย ว่ามึงมีอารมณ์อะ ตั้งแต่เล่นเกมละ
ขอโทษครับ พอดีนึกว่าอยู่คนเดียวครับ
โอ้โห มาญี่ปุ่นทั้งทีพกมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
พอดี
ฮะ
พ่อผมให้มาเยอะครับ ก็แค่ห้าสิบหกเอง ว่าแต่
ครับ
ทำไมนายพกมาน้อยจัง